ร้อยยี่สิบหกชั่วโมงนะ
ร้อยยี่สิบหกชั่วโมง
เนี่ย ย่าดูสิเวลา
เลย
อ่ะ
โอ้
มัน error อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เป็นร้อยเลยเหรอ
นี่ไงมันขึ้นร้อยยี่สิบหกชั่วโมง
เมื่อคืนด้วยหรือเปล่า
ไม่เกี่ยว ไลฟ์หนึ่งแล้วก็ขึ้นมาแล้วปกติหนึ่งชั่วโมงลงไลฟ์แล้วอันนี้ไลฟ์สองตอนนี้ร้อยยี่สิบหกชั่วโมง ไม่รู้มันเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวไปดูในหลังบ้านสิ
ไล่ไม่มีเวลาอยู่มันก็เลย error
แปลกใจจัง
อ่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน FC จ๋าเดี๋ยวจะให้ดูมะม่วง
อืม
หัวยักษ์
ยักษ์มามุมยักษ์
อันนี้เขาเรียกมะม่วงพันธุ์อะไร
อ๋อ
เขียวใหญ่ไหม
เหรอ
เขียวใหญ่แต่ห่อ
เขียวใหญ่ แต่ห่อมันจะเป็นอย่างนี้
มาจากบ้าน
ไม่มีอะไร มาใส่นี่ใส่บนนี้จะได้ไม่ตก
โอ้ โหเต็มหน้าป้าไทยบ้านเลย FC FC ดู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 โอ้มะม่วงยักษ์
มันเป็นอะไรอ่ะ มันขึ้นร้อยยี่สิบแปดชั่วโมงแล้วตอนเนี้ยน่ะ
อ้า
เป็นไปได้ยังไงเพิ่งขึ้นไลฟ์ไม่ถึงห้านาทีเลย
เดินระยะทางไกลมาหลายหมื่นกิโล
มันมาจากประเทศไหนเนี่ยไลฟ์เนี้ยเนี่ยไลฟ์มาจากอเมริกาหรือไงเนี่ย
นี่
อ๋อ
ข้ามน้ำข้ามทะเลนั่งเรือมานะเนี่ยร้อยยี่สิบแปดชั่วโมงแล้วเนี่ย
เออ
วันหนึ่งนี่ยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะเท่ากับห้าวันแล้วเนี่ย
เหรอ
อืมไลฟ์มาห้าวันแล้วเนี่ย
โอ้
แล้วโทรศัพท์ก็ร้อน
ค่ะสวัสดีค่ะมา FC มากินข้าวน้ำเดียว
กินข้าวน้ำเดียว
มากินข้าวด้วยกัน
อ่า FC ขอลงไลฟ์ก่อนนะฮะ เพราะว่าไลฟ์มาแล้วร้อยยี่สิบแปดชั่วโมง
อ่ะ
ไม่รู้โทรศัพท์เป็นอะไรนะฮะ ต้องขออภัยด้วยที่ต้องหนีไลฟ์ก่อนเนาะนะฮะขอบคุณนะครับสำหรับไลฟ์นี้นะฮะ ขอบคุณแอดมินน้อยดูแลช่องนะครับ
วันนี้จะเป็นแม่สีเรือนเมื่อคืนนั่งโอ้โหหมาเขาเรียกไป เอาเปล่าเอาผ้าไตรไปถวายอ๋อเดินกระดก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 
เหรอ
นั่งแบบเนี้ยแล้วเสียเรียกชื่อผู้ใหญ่แล้วก็เรียกชื่อก้อยก้อยก็จำที่เจ้าให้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 ค่อยเขียนได้
ทำไมมันนั่งไม่ได้เหรอ
มันนั่งมานานไง
มันจะหมอบ
โอ้โหนั่งตั้งนานแล้วอะ
มันก็เด็กเนาะ
มันอายุขนาดนี้แล้วมันแบบ
เหรอ
นั่งแบบเนี้ย
ข้าวเหนียวนะข้าวเหนียวมี
นั่งนานไม่ได้
ข้าวเหนียวมีกินเลยเด้อ
อืมอืมไม่รู้ว่าอร่อยไหมอื้อหือผัดมะเขืออร่อยมาก ผัดไม่ได้ชิมเลย
อันนี้ผัด
นั่งประเภทกินข้าวแล้วคงจะกินไม่อร่อยเอ้ย
เออเออเคยมาเนาะเมื่อคืนนี้มาฝนตกแรงมาก
เห็นบอกว่าขับรถไม่ได้เลยเหรอ
อืม
อืมแปลกนะพังโคลนนี่ตลอดเลยอ่ะ
อืม
แรงแบบที่เราไปกระจายเอ็มเลยย่า
เออ แบบนั้นแหละ
อื
มืด
มมืดไปหมด
รถมันก็ ใช่รถมันก็มืดไปหมดแล้วก็น้ำมันอยู่ในถนนเยอะๆใช่ไหม
อืมอืม
อืม
ก็ก็เลยว่า
มันก็เพิ่ม
เออเพิ่มขึ้นกลัวรถไหลไปอีกกว่านี้
อืมโหแปลกเนาะพังโคลนเนี่ยตลอดเลย
โชคดีที่รถไม่มีตอนที่ฝนตกนะเพราะมันดึกแล้ว
อืม
อืม มันไม่ค่อยมีรถบนถนน
อืม
อืม
ต้องได้ค่อยค่อยๆมา
ผัดมะเขือใส่อะไรอ่ะ
เปรี้ยว
ก็เที่ยว
ญาติได้ดูไลฟ์สดไหมเมื่อคืนเป็นยังไงบ้าง ชัดไหม
ชัดอยู่ชัด
ของใครชัดสุด
อยู่
ของค่อยเบลอนะ ของลุงนั่นเหรอฮะ
ก็อยู่ไม่เหลืออยู่ก็อยู่คลิปที่ที่มอบเงินให้เจ้าภาพนั่นแหละที่นั่งข้างๆกรรมการหมู่บ้านนะ
ผู้ใหญ่เหรอเสือ
อืม
ให้ผู้ใหญ่
ต้องเป็นผู้ใหญ่ไหม
กรรมการ
เพราะว่าแทนในการดำเนินงานทั้งหมดก็เลยมอบให้ผู้ใหญ่แทนถวายวัด
อืม
เพราะวัดไม่ได้เอ่อพระไม่ได้เป็นคนจัดการเรื่องเงินเนาะ
อืมใช่
เลยต้องถวายผู้ใหญ่
ใช่แล้วทีนี้เงินที่เอาเงินนี้ไปซื้อของที่มาทำในวัดเลยใช่ไหมเงินนี้
อืมทั้งหมด
อืมเพราะว่าไอ้
ได้เท่าไหร่ที่เราร่วมกัน FC ได้เอา
หกสองห้าเฉยๆอันนี้ไม่รวมที่ซื้อนั่นนะ ซื้อไอ้เคมีธาตุนะ
ไม่รวมหรอก
อืมเฉพาะเงินสด
เฉพาะเงินสด แล้วก็สามหมื่นแล้ว
อืม จบเลย
ฮัลโหล
มามา
กินด้วยกินด้วย
แสดงว่ามองไม่เห็นเราก็เลยเลยมาใช่ไหม
ฮะ
มองไม่เห็นตรงนั้นเลยเลยขึ้นมาใช่ไหม
เออ FC บอกว่า ไปกินบ้านย่าอย่ากินคนเดียว
มา
โอ้
เข้ามา
สงสัย FC ดูไลฟ์สดเสือแน่เลยนะ
อ้าวปุ๊ล่ะฉันก็ต้องเรียกปุ๊มาด้วย
เออ เออ FC
ก็เรียกแหม่
FC บอ
ที่จะ
ทำไมไม่
กว่า
ย่า
โทรศัพท์นะ
เรียกอ่ะ
ค่อยไม่ได้โทรศัพท์ไลน์มา
FC บอกว่าเสือกำลังไปนะ
เสือ
ฮะ
เสือ
ฮะ
อืมผักรวมมิตร
ป้าดามีอะไร โทรศัพท์เครื่องสีชมพูน่ะ
แจ่ว
ย่าไอ้บ้านไม่ได้ให้ย่า
เออให้เสือมาโทรมา
แจ่วแจ่วแจ่วฮะเอามา
ให้ขับรถมาเลย
มา มา ไอหมิวไปแล้วเด้หมิวไปแล้วอ่ะ
เออหมีไปเรียนแล้ว
มาเลยปุ๊มาเลย
ขับรถขึ้นมาเลย แล้วขากลับลงไปเราจะได้นั่งรถปุ๊ไป
ไม่ได้ดูกล้องให้หน่อย เห็นหนูไหม
เต็มจอเลย
ไม่ใช่อันนี้กล้องหนูถ่ายคลิปอยู่
อันนี้ก็เห็น
ดูกล้องยาก
ห้องว่างเลยมั้ง
อืม เห็นหมดทุกคนเลย
มามานั่งนั่งมานั่ง
เมื่อกี้ค่อยไลฟ์หนึ่งร้อยยี่สิบแปดชั่วโมงนะดาด้า
เหรอ
เออไลฟ์มาตั้งแต่ประเทศอเมริกา
จริงเหรอ
ก็เลยต้องลงไลฟ์หนี FC เลย
อื ม ก็เลยต้องลงไลฟ์เลยบอก
นะ
เดี๋ยวให้ปูมาให้ปูมาตรงนั้นโอ้โอ้ยผัดผักบุ้งไฟแดง
เอามา
ว้าวเอามาจากไหน
โชว์โชว์
โอ
กกอก
FC โชว์ FC
้
เอาเออ
FC
กกอกของแม่อาซิของ
โอ้ยกล้อง ของ
อาซิ
บอก
มะม่วงอาซิบ้านย่า
อ้าห่อบ่นี่นะ
อ๋อ
ก็เหรอหอเหรอ
อืม
เพราะว่าค่อยว่าถ้า
เขาขายยังไงอ่ะ
ถ้าไม่ห่อนะกลัวมันจะไม่รอดเนาะ
ไอ้ย่าขอขอถ่ายปกดีกว่าค่อยจะไลฟ์ใหม่ค่อยหนีไลฟ์นี่เมื่อกี้แล้วเนาะ
เพราะว่า
ไม่รับโทรศัพท์เลย
กำลังไลฟ์อยู่
น้องปุ๊
อื ม
มากินข้าวยายกินข้าวเหนียวกินข้าวเจ้า
กิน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 คอยกินอะไร
เอาบ่
ฮะ
คอยกินก้อนหมู
เอา
ชิ้นหนึ่งมัดแก้วนี่แซ่บแซ่บ
บ่
อืม
แล้วพี่จะมากินด้วยกัน
ค่อย
ไม่รู้ไง
เออค่อยบรรลุว่าสิมากินข้าวน้ำกันค่อยก็เลยกินก้อนหมูแล้วหนึ่งซุปเทลงมาก็กินแล้ว
คิดว่าไปที่บ้านซักผ้าเดี๋ยวจะกลับไปทำกับข้าวไว้แท้ใช่ไหม
เออ ฮะ
อันนี้คิดว่าน้ำหนักเท่าไหร่
หนึ่งกิโล
อืมเมื่อวานนี้เยอะนะที่เขาปิดแล้วย่าเอามามาลูกหนึ่ง
ว้าว
โอ้คือเอามาหน่อยแท้
เขาเอามากินกันกิน
เขาขายไหมหรือว่าเขา
ไม่ได้ขายกิน
แบ่งปันกันกิน
อืม
มีประมาณกี่ลูกทั้งต้น
มันหลายต้นนะหลังบ้านแอน หลังบ้านแอนที่ย่าไปถ่าย
อ๋อ
เสือบ้าน
ที่ย่าไปถ่ายหลังบ้านแอนน่ะ
บ้านบ้านป้าจิ๋วนะ ต้นเดียวนะ
อืม
เกือบร้อยลูก ลูกประมาณนี้แหละ
อืม
จริงไม่หักเหรอ
ป้าจิ๋ว
นะ
จริงมันไม่หักเหรอ
ไม้ค้ำ
ค้ำใช่ไหมค้ำ
เขาบอกว่าเก็บเอาเลย เก็บเอาเลย
จริงเหรอ
อืม
ให้เก็บมาเลย
เสือไป
ป้าก็เก็บ
เสือไปไปดูบ้านย่าตัวนี้ลำไย
เออ
อืม
ลำไยย่าก็จะหักแล้วเนาะ
จะถึงพื้นเลยเหรอ
อืมถึงพื้นเลย
อืมลำไยดกนะปีนี้
แล้วอันนี้แม่ที่ไปปิดมา เขาบอกว่ามะม่วงแก้วน่ะคือมันหมดแล้วที่ย่าเอาไปมาหมดแล้ว
อ่ะมะม่วงแก้วหมดรุ่นไปแล้วเหลือแต่มะม่วงเขียวใหญ่
เขาเอา
เหลือเขียวใหญ่ และหลังบ้านแอน ติดกับสวนยางจำได้ไหม
อ่าอ่าที่เสือปีนประจำอ่ะ
จำได้จำได้
อ้าวนั่นแหละ ตรงนั้นแหละ
ที่ที่
ตอนนี้มันจะมีสวนมะม่วงแล้วตรงนั้นน่ะ
อืม
สวนมะม่วงสวนเงาะเขาที่เขาปลูกผสมกัน
เสือมาดูสิ
เดี๋ยวเราขอมั่ง
แต่ดาขอบ้าง
อ๋อ
ที่เราไปแล้วไปไปตรงกับ
เสือ
น่าจะ
บ้านบ้าน
น่าจะถึงหนึ่งกิโล
บ้านลุงแดง อ่า
น่าจะถึงหนึ่งกิโลเดี๋ยว AI ตกใจครับทำขอโทษ
ไปสำนักเขา
AI ก่อน
ไม่ ขอโทษนะคะ
ขอโทษ
ทำเล่นทำเล่น
ทำเล่นค่ะ คือมันสมมติว่าเราไม่มีมีดมีมีไม่มีมีดแล้วเราจะกินได้อย่างไร มันใหญ่เกินไปนะนะ
เดี๋ยวฟันปลอมรูด
กินไม่ได้นะเราจะนั่งมอง
ฮะ
เราจะนั่งมอง
อ๋อย่าบอกว่าเป็นห่วงฟันปลอมเลย
เป็นห่วงฟันปลอมรูด
จริงนะ เป็นห่วงนะเนาะเออ
อืม
นี่แหละ คุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีที่ไม่ประสงค์ออกนามบอกว่าให้แม่ดาไปซื้อมะม่วงพันธุ์นี้แหละมาปลูกไว้ให้ลุงป้า เดี๋ยววันที่หกนี่แหละเราจะไปหาซื้อนะ
เขาปลูกอะ
แล้วก็
เขาห่อไหมย่า
แล้วก็มะม่วงแอปเปิ้
นะ
นี่เขาห่อไหม
ลนะคะ แล้วก็มะม่วงแอปเปิ้ล
ห่ออันนี้ก็ห่อ
เออ เขาต้องห่อดิ
แม่ชี้ห่อ
ห่อเราเราก็มีกระดาษห่ออยู่เด้อย่างแอนซื้อมาน่ะนะ
ต้องห่อ อืม อืม
อืม
ซื้อมาแล้วก็ห่อเลย หรือไม่
อืม
มันเยอะมากเนาะ
อืม
ถ้ามันเป็นเขียวใหญ่มันเยอะมาก
โอ้ดูงามกับงามกระดอเนาะใช่ไหมคุณนะคอยว่าอยากกินดอกคอยอยากเอาไปเบิงมันงาม
อืม
ย่า
เนาะ FC ไม่อยากกินนะอยากเอาไว้ดู
ป้าจองเม็ดนะ
เออ
ไว้ทำคอนเทนต์
แล้วเอาเลย
นี่นี่เวลาเรา
นี่ฟังป้าที่บ้านจองเม็ด
ฮะ อ๋อค่อยจองต้น ได้กินเร็วกว่า
อืม อืมเพราะว่าปลูกเม็ดเนี่ยมันมีรากแก้ว
จริง
ถ้าเราไปซื้อมาตอนนะถ้าเราลมฟ้าลมฝนมาพัดมาดันลูกมันดกนะ
มันมีรากมันมีรากแก้วนะปัจจุบันอยู่นี่นะ
เอาถ้าเป็นตอนมันไม่มีนะ
เออ ถ้าตอนไม่มีแต่ถ้าเขาต่อยอด
ไม่มีไม่มี
เออไม่แน่ถ้าเขาต่อยอดไม่แน่
ถ้าเขาต่อยอดมี อืม ต่อยอดนะมีรากแก้ว
ป้าดาก็ได้หัวมันแก่มาจากเฉลย
เอาเมื่อคืนนี่ลุงผ้าแวะบ้านม่วงเด้ข่อยก็ซื้อเก้าบาทนี่เด้
มา
เออ
มันเป็นแมงนะมาดา
ไม่มันสวยนะข้างล่างน่ะสวยสวยสวย
ไปไม่ได้ไป
เนี่ยหนูค่อยกินเจอแมง
เออ ถ้ามันแมงอย่ากิน เขาก็เดินไปเปิดประตูนี่ก็เก็บผักมานี่แหละพูดละพูดละพูดละมันแก้ว
พักยัง
ไม่เรียกปุ๊มา
มันอ้าง หืมผักบ้วงผักบ้วง
เอา
ไม่ได้ไปปูยังไม่มามั้ง
นี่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 กินเลย อร่อยดีหวาน
ฮะ ไม่ได้ไปปูยังไม่
หืม
ยังยังมาค่ะ
มา
FC โอ้ย นี่แหละถ้าเรามากินรวมกันมันก็คนละมาคนละอย่างสองอย่างเนาะมันก็
ก็จะบอกอะไร
อะไร
ยังมีน้ำพริกมีของเมนกเหลือไหม
ไม่ต้องพูดดังไม่ได้
อืม
ไม่ได้บอกว่าเอาแค่ไปนั่งอยู่ตรงนั้นที่เราไม่ได้เอาแค่อยู่นี่ถ้าเรามานั่งอยู่นี่ยกเว้นเนี่ยยี่นี่
เผ็ดแจ่วเผ็ดมาก
สาหร่ายนะ
อืม
เจียวเผ็ดไหมพริกนี่เขาปลูกที่สวนยางนี่เขาบอกว่าเอาพริกไหมครับพ่อก็เลยอุดหนุนเขาไปสี่สิบบาท
เอามา กระปุกอ่ะ
อืมนี่สวนยาง แล้วเขาก็เขาก็บอกว่าเขาอยากจะขาย
อืม
อืม
แต่เขาไปซื้อเอาเลย
เป็นยางเลยเหรอ
ฮะ
ลงต้นก็คือรู้
เขาขอเบอร์ลุงอยู่
วันนี้ขอให้ทุกคนถูกรางวัลใหญ่เด้อ
อ๋อวันนี้วัน
แล้วไม่ได้ไม่ได้ได้นะ
อืมเขาไม่มี
วันนี้วันรวยขอให้ทุกท่านรวยรวยรวย
ก็ก็เอาเบอร์โทรเขา
นี่นะตรงนี้นะเออเออยางแหละ
รวย
อืม
อืมเขาก็คุยกันอยู่ไม่ยากนะ
ฝาก ฝากนาเรานี่ต้มปลานิลผัดผักบุ้งผัดมะเขือปลาดุกบ่ผัดปลาดุกบ่
ทำมะเขือ
ไปเที่ยว
ของแม่ดาวก็มีนึ่งผักรวมมิตรแล้วก็นึ่งมันแก้ว
เผ็ด
อร่อย
เผ็ดแต่แซ่บ
เออเผ็ดแต่แซ่บนะ
อืม
พริกมันหอมหน่อไม้หวกเนาะยาก
หน่อไม้แบบใครเลี้ยง
บอกที่ว่าเป็นหน่อไม้หวกยาก็
อืมหน่อไม้อะไรอ่ะ
ยาก็เอามาซอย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 แล้วก็พริกเลย
ไม่ค่อยเลี้ยง
อืมก็เรามีไม่ได้มีขายคลิป
ถ้ากินข้าวไม่อิ่มก็กินมะม่วงได้
อืม
เดี๋ยวโชว์โชว์ไม่กล้องค่อยด้วย
คนละหนึ่งชิ้น คนละหนึ่งชิ้นก็อิ่มทั้งวันนะวันนี้
ยาวเลยจะไปตัดเอา
เขาเอามาแล้วเขาก็แบ่งกันเมื่อก่อนตอนที่ค่อยไปวันนั้นเขาก็เอามาให้น้องน้ำมนต์ลูกหนึ่ง
เต็มจอเลย
มาให้น้องน้ำมนต์ลูกหนึ่งเมื่อวาน
มะม่วงเต็มจอเลยคุณผู้ชม
มาค่ะ FC
อืม
มากินข้าวด้วยกันเด้อ
ใหญ่จริง
แม่ที่ปิดลงมาก็แบ่งกันกิน คนนั้นลูกคนนี้ลูก
ก็แมนหน่วยเดียวกับอิ่มเหมือนเฮือน
ๆอันนี้ปลูกกี่ปีถึงได้ลูกกินเนี่ย
ปลูกปีนั้นแหละ
อ๋
ปลูกปีเดียว
ห้าปี
อ
ห้าปีแล้วใช่ไหมสี่ปี
คือ
สี่ปี
ปีที่เนี่ย
ปีนั้นแหละปีนั้นเลยที่ดังแหละเขาไปเอามาปลูก
ดังอะไร
ปีปีที่เขาย้ายบ้านออก
อืม
อืม
จริงไหมล่ะ
ปีหกสาม
สี่ปีได้กิน
ปลูกก่อนบ่
ปีหกสาม
ปีกดีดัง
ที่จะดังเขาพ่อที่ไปเอาผักหวานมาขาย
ถึงบางออยัง
เขาก็เลยซื้อเบี้ย
ถึงบางออยัง
เออถึงบางอ้ออยู่
ปีหกสาม
แต่พูดถึงว่าตอนตอนที่แอนยังไม่ได้ตั้งบ้านนะ
อ่ะอันนี้ปลูกเม็ดเหรอ
อ่ะ
ปลูกเม็ดหรือปลูก
ไม่ปลูกเบี้ย
ปลูกต้นปลูกต้นที่ซื้อมานะ
เขาเขาเขาไปซื้อเบี้ยผักหวานที่บ้านบ้านลุงพันธุ์นะบ้านนั่นนะ
อืม
แล้วเขาก็ซื้อเบี้ยมะม่วงมาอะไรมาด้วยแล้วเขาปลูกตรงนั้นแหละหลังบ้านแอนแล้วก็ทะลุใส่บ้านลุงแดงสวนยาง
หลังบ้านแอน เอ้าก็ก็ตอนนั้นน่ะ ก็มีเขาไปเช่าอยู่เขามีตั้งบ้านอยู่นะยา
เออนั่นแหละเออ
อันนั้นคือปลูกแล้วเนาะ
อืมปลูกแล้วว่าว่าเขาจะดูแลให้นั่นแหละ
เห็นไหมบ้านพี่ยูโรน่ะปลูกปีเดียวเนาะ
อืมทีเดียวก็ได้แล้วแต่ว่าอันนี้มันสี่ปีมันต้นสูง
ไม่คือ
จนปีนไม่ถึงแล้วนะนี่น่ะ
มันอยู่ที่การดูแลย่าถ้าถ้าเราดูแลดีเนี่ยปลูกปีเดียวก็ได้กิน
อืมแล้วกินหลายปีแล้วสองปีแล้ว
เออ
ปลูกถ้าเราเอากิ่งไปปลูกนะสองปีได้กิน
อืม
ดินกกอกมันสวยกว่าตรงนี้อีก
สวย
ที่มันเป็นดินแบบ
ทานข้าวนะฮะทานข้าวน้ำพริก
ดินทราย ดินดำ
ดินดำแล้วก็ไม่แน่น
ผัดกระเฉดผัดมะเขือ
ถ้าหลังบ้านแอนหลังบ้านแอนมันตอนนี้มันมีแต่ต้นมะม่วงต้นอะไรนะ
แข็งไหมแข็งไหมเสือของ
แล้วก็ต้นมะขามฝักใหญ่
กำลังดี
เออถ้าคนมีฟันโอเค
นั้นด้วย โอ้ป้าที่บ้านยังไม่ได้ไปเนาะ
ค่อยนะนึ่งให้มันเปื่อย
ไม่เคยไปไปวัน
เหรอไม่อันคือไม่ได้เลยเหรอ
เออ
ๆมันเคี้ยวไม่ได้วันนั้นค่อยผัดเลยอุ้ยค่อยว่าจะกินแซ่บๆกินไม่ได้มันเหนียว
อืมอ๋อ
ถ้ามันเหนียวก็เราอย่าให้มันสุกมาก สุกมากมันจะกรอบ
เออ ใช่
แต่กระทะพอว่ามันสลดก็เอาออกเลย
มันจะไม่เหนียว
กินแล้วมันกรอบ เออ มันไม่เหนียวแต่ถ้าให้มันสุกๆนะ
โอ้ยอันนั้นก็เขาเคี้ยวไม่ได้เออ
แต่ถ้า ถ้าให้มันสุกเกินไปนะ มันจะเหนียว
ขนาดแห้วค่อยดียังกรอบยังแห้วมันทำมึงเนาะได้ป่ะ
ลองแต่พอได้เยอะ
ว่า
อืม
FC ไปบอกปุ๊มากินข้าวหน่อยเร็ว โทรไปไม่รับ FC ไปพิมพ์บอกช่องปุ๊ให้หน่อย เจ๊เป้าสวัสดีครับ คุณใหม่สวัสดีครับ ใครดูไลฟ์สดปุ๊ไปพิมพ์บอกหน่อยนะ
หน้าร้านแล้วใช่ไหม
คุณหวานไปตามหน่อย คุณมนศิรีคุณหอม ไปตามปุ๊มากินข้าวหน่อยโทรไปไม่รับ
แหมหนึ่งกระหล่ำเนี่ยเปื่อยดีนะหนึ่งกระหล่ำ
จะต้มเองต้มแต่วันไหนอะ
ต้มเมื่อวาน
ว่าตอนเช้าเหรอ
มามาตอน
แม่แอนอยู่เหรอ
เออแอนอยู่
วันเกิดนอนตื่นสาย
อืมเขาบอกอยู่ว่าวันนี้เขาไม่ไปโรงเรียนเขาจะอยู่
ทำงานดึกทำงานดึกถ้าทำงานดึกแล้วเขาจะหลับแล้ว
หกทุ่ม
อืมเขาจะหลับแล้ว
อืม
เมื่อคืนน่ะเหรอ
อ๋อ
โอ้ดีนะไม่รอ
เออหกทุ่ม
อยู่บางโคลน
บางคนเนี่ยน่ะจอดรถไว้นั่นน่ะนะ
อืม
มันขับมาไม่ไหว
หลับก่อนบอก
มันรถในมันรถ
ฝนตกหนักมองไม่เห็นทาง
ฝนตกหนักมองไม่เห็นทาง
ค่อยกับป้าไทยบ้านนั่งอัพคลิป
แสดงว่าค่อย
ว่าจะนั่งรอเขา
แสดงว่าค่อยหลับบอกถึงไม่รู้ว่าฝนตก
ไม่ใช
ไม่ต่กที่บางคน
ตกที่พังโคน
ฝนตกที่พังโคนมันมาไม่ได้
ไม่ได้ตกที่นี่
ก็เลยแวะปั๊มแวะปั๊ม
เปรี้ยวขับรถมาไม่ได้ ก็เลยแวะจอดที่ปั๊มเลย
อืมแล้วมันเปิดกล้องนะ เปิดกล้องสิป้าที่บ้านเปิดกล้องสิดูสินี่นี่นี่มันบอก
รู้ความเนาะ
มัน เออ มันพูดมันเองนะ
แล้วเสือบอกว่าไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อหรอกเขาว่า
ไม่เชื่อก็มาดูสิ
เสียงแตกยังหนุ่มเลยนะ
เออ
เสียงไม่สบาย
ถ้าไม่มันมันเสียงมันแตกมันบอกว่า ถ้าไม่เชื่อก็มาดูสิมันบอก
อืม
มันให้ไปดูเลยนะ
พูดไม่เหมือนลิงเลย
เออ
คือนินน้อยเขาเล่าให้ฟังว่าตอนเนี้ยเขาเขาติดฝนฝนตกหนักมากพี่เสือบอกว่าไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อหรอก ไม่เชื่อก็มาดูสิเขาบอกโอ้
อืม
ยอะไรจะขนาดนั้น
เอามีดมาปาดแม่ไม่ดาปาด
เอา
มะม่วงเรานี่แหละ
ปลาเลยบอกแม่เอาไว้ดูบอก
บอ
ว้าย
เอาไปดูให้หยังเอามาแถวๆ
เอามันงามเนาะ
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย
เอาไว้เบิ้ง
ไม่ได้เลยเนาะ
ไปเอาค่อยไปเอา
เอาไว้เบิ้งเอาไว้แย่งมันงาม เดี๋ยวมันสุกกว่านี้ยิ่งสวยกว่านี้อีกนะ
แต่แล้วคนสวยก็ไม่ต้อง
อืม พอดีแล้วแล้วสุกวันนี้กลัวเนื้อข้างในมันจะเป็นเส้น
บอก
เออ นี่แหละเท่านี้แหละอ่ะกิน
อืม มันจะเป็นเส้นเส้นดำ
ผมก็เรียกว่าจะเป็นหนอน
เพาะเสื้อกะละมัง
ว่าเขาปอกเองก็ได้
นะฮะในที่สุดเราก็จะปอกมะม่วงยักษ์หนึ่งกิโลกินแล้ว โอ้นะไม่รอแล้วนะคุณผู้ชม
โอ้มันยังไม่นิ่มเลยนะน่ะย่ามันยังกรอบอยู่เลย
อืมแต่สูตรนี้เนี่ยไม่ได้แหละทุกทุกบุกกำหืมหืมหืมมามาอย่างนี้แหละ
กินห่ามๆบ่
อืม
กินเท่านี้แหละนี่อร่อย
กรอบๆเนาะ
อืม
โอ้มาลุ้นกันค่ะ FC มาลุ้นกินมะม่วงยักษ์
มะม่วงลูกใหญ่ไม่ได้แล้วหลังบ้านที่ไม่ดาปลูกไว้มันเป็นมะม่วงลูกเล็กนะ
อืมมัน
เมื่อก่อนที่พันนี้ยังไม่มาใช่ไหม
เราไม่ได้เลือก
ไม่ได้เลือกเอาพันธุ์นี้มันมารวมกัน
อืม มันก็มีทุกอย่าง
ตอนนี้จะปอกมะม่วงยักษ์แล้ว
น้ำน้ำนะน้ำนะป้าดามากินน้ำนะ
มาโทรมาแล้วรับสายรับสายรับสาย
อยากลงไป
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกให้เราด้วยนะคะสวัสดี
ผักอะไรนี่เสือแจ่วอ่ะ